สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Growtopia วันนี้จะมาทำอะไรดี <laughs> เดี๋ยวคิดก่อน งั้นวันนี้เอาเป็น การไปแจกของในเซิร์ฟต่างๆ แจกของฟรีนะครับ เซิร์ฟไหนเจอคือ drop หมดเลย เซิร์ฟนี้ drop ตรงนี้เลยครับ อื่น drop นี่ออกไปก่อน โอ้ยกดผิด drop ไปสองอัน อืม ไป นี่ ถ้าใครอยากได้กดกด ถ้าใครอยากได้แบบนี้ให้ กดไลค์ และกด subscribe กันเยอะๆ ถ้าผมไปแจกถึงเซิร์ฟแน่นอน เดี๋ยวมันจะลองกว่าจะมีใครมาเก็บนะครับ มีใครเก็บอีกอ๋อไปเซิร์ฟอื่นเถอะ คอนเมก เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อืม ไป drop ตรงมีของหนึ่งเลย สาม เอาสาม เอาสอง เอาหนึ่ง เอาสาม สอง หนึ่ง ไปเลยปิม ไป บ๊ายบาย เออแป๊บนะครับ I W A N T P I N เขาขายของลดราคาแบบโคโคตรละเยอะเลย ร้อยกว่าคน โอ้ no เยอะเกินไป ไม่เจอของละจะไปหาซื้อของฟรีดีกว่า ไม่รู้ เอาสองอย่างเลย ลาเข้าไปละ มันเป็นซอมบี้ อืม มันเล่นแบบนี้เนี่ย สิบอืม โหไม่ทันอีกแล้ว ไปแล้ว ร้อยห้าสิบอันไปแล้วแบบรวดเร็ว มา อ่ะเป็นไงละ อะไรเออ <coughs> นี่มันจะรอซื้อของ นี่ครับเป็นเซิร์ฟโกงนะครับ ดูดีๆนะครับข้างบน ข้างล่างโน่น ถ้ามีแสงวาวๆข้างล่างแสดงว่าโกง ดูนี่ให้ดีนะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ถึง อ่ะ แฮก อะไรแฮกเลย ร้อยห้าสิบ Input Invest มาแล้ว โกงเปล่า มาแล้วมาแล้ว คนตีน ห้าสิบอยู่ วันนี้ผมจะมาลองว่าผมจะได้หรือเปล่า เด็กน้อยไป ร้อยสิบไม่เอาอ่ะ หนึ่งนั่นไง ว่าแล้วต้องเล่นแบบนี้ กดไปก่อน ร้อยห้าสิบ เขียนไว้ก่อนนะครับ รอมันขึ้นไปร้อยห้าสิบก็กดไปก่อน ร้อยสิบ นี่คือวิธีเขียน เขียนมันนะครับ เซิร์ฟนี่โกงอย่าไปเสี่ยงเลยครับ ถ้าคนที่ยังเล่นไม่ค่อยได้ นี่กดบายก่อน ร้อยห้าสิบทีก็กดโอเคเลย ไม่ทัน โอ้ยไม่ทันมีคนแซง สวยจริงๆเลย อืม งั้นถือว่าวันนี้เฟล แจกของในนี้เลย เอาสามสองหนึ่ง ใครอยากได้วิ่งไปเอาเลย ลืม แบบ หนึ่งครั้งเดียวนะครับ ถ้าได้ก็เอาครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ข้างล่างมันคงไม่ถึงหรอก ไกลเกินไป มา สิบห้าโอ้ ก็ดู ดู สิบน้อยกว่าเดิมอีก อ๋อสิบคน ห้าศูนย์ รอจังหวะนะครับ ถ้าไม่ทันเดี๋ยวก็จบคลิปไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาต่อนะครับ ถ้าไม่ทัน มีคนซื้อไปแล้วครับ รออีกทีนึง เอ้ดิอะไร อะไร อะไร งง คือ ผมโดนหนึ่งคน พวกจิตไม่ปกติไปด่าโอนเนอร์เซิร์ฟ นะโนเพอร์ ห้าสิบแล้วนะครับ ดูดีๆ ห้าสิบเอ็ด กว่า no เร็วๆจะได้จบรายการเร็วๆร้อยห้าสิบเลยแล้วเปลี่ยนอะไรก็ได้ ถ้าทันนะ โอ้ผมจะมาคลิปหน้านะครับ ได้แล้วครับ ได้มาแล้วครับ อ้าว fail what the <laughs> งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ